ไลฟ์ สดครั้งแรกของผมนะครับมันติดขัดเรื่องสัญญาณเรื่องอะไรอะผมไม่รู้นะมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยไม่รู้เลย แต่ว่าก็ ผมสัญญาไว้นะว่า10คนปั๊บผมจะมาไลฟ์สดให้ มันก็อาจจะสะดุดบ้างสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ผมก็พยายามปรับปรุงอยู่นะว่ามันจะเป็นยังไง จริงๆแล้วนะ ท่านใด เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวทักทายกันหน่อยนะเพราะว่าผมอะไรนะ ผมว่ามันค่อนข้างยากหน่อยนะ แล้วอินเทอร์เน็ตผมเนี่ยโอ้โหนี่เสียรายเดือนนะครับเนี่ย เสียรายเดือนนี่ทำไมมันหมุนติ้วติ้วอย่างเงี้ย ใช้ของดีแตกนะยังไงเนี่ย ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมจะเท่าที่คิดได้นะ สำหรับท่านที่มาศึกษา เรียนรู้การเลี่ยมพระ รับ จำนวนผู้เข้าเรียนเนี่ยตอนนี้นะ มันมีสมาชิกอยู่ประมาณสัก15 16น่าจะ15 16 17คนเนี่ยประมาณนี้จริงๆแล้วผมตั้งใจไว้ที่ประมาณ15คนนะ เลี่ยมพระไม่เป็นเลยเนี่ยได้ ศึกษาเรียนรู้ นำไป ฝึกนำไปต่อยอดกันนะครับอันนี้เป็นคอร์สการเลี่ยมพระเบื้องต้นนะ การเลี่ยมพระเบื้องต้นนะก็คือว่าไม่เป็นเลยครับ ท่านเลี่ยมไม่เป็น ไปฝึก ตั้งแต่ท่านใช้เลื่อยไม่เป็นอุปกรณ์เตรียมอะไรบ้างแล้วก็กรรมวิธีในการเลี่ยมในแต่ละขั้นตอนเป็นอย่างไรอันนี้เราจะมีขั้นตอน รู้จักอุปกรณ์ วิธีการใช้เลื่อย การเปิดบล็อกพระ การกดบล็อก แบบดั้งเดิมนะก็ผ่านขั้นตอนเหล่านี้มาแล้วบางท่านก็ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะบางท่านนะ ส่ง การบ้านเวลาที่ผมบอกว่าท่านก็ส่งการบ้านมาให้ผม ผมรู้สึกมีกำลังใจในการทำต่อไปนะ เราเดินทางกันมา ผ่านมาครึ่งทางแล้วล่ะ3ขั้นตอนที่ผมบอกไปเนี่ย มันก็จะมี ข้อสงสัยปัญหาที่เกิดขึ้นบ้าง เทคนิคบางอย่างที่ แต่ละคลิปที่ผมบอกเนี่ยผมก็ คือมันเหมือนการสื่อสารของผมเนี่ยผมสื่อสารไปทางเดียวแล้วท่านก็ไม่ได้ตอบกลับมาอะไรเงี้ยฉะนั้นท่านเกิดข้อสงสัยอะไรติดปัญหาอะไรนะครับ ท่านสอบถาม ทักทายหรือ เอาข้อติดขัดของท่านนะ พอจะ มีความรู้ พอที่จะแนะนำท่านได้บอกกล่าวท่านได้ผมก็จะบอกนะครับโดยที่ไม่ปิดบังเลย ผมก็เป็นคนอย่างเงี้ย สวัสดีท่าน พี่หนุ่ม คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบมันเป็นอะไรไม่รู้ครับมันหมุนติ้วติ้วผมก็ พยายามเซ็ต ตั้งแต่เที่ยงแล้ว <laughs> จนป่านนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสัญญาณมันเป็นอย่างไรนะครับ หลายท่านที่ฝึกไปเนี่ยช่อง การเลี่ยมพระโดยอิสระเร็วแรงแล้วท่านได้รับข่าวสารไปเนี่ยแล้วเข้ามาเรียนในคอร์สเนี่ย จริงๆในช่องที่ผมทำ YouTube นะมันมีหลายวิธีการในการเลี่ยมเลยนะ ท่าน เมื่อท่านจบจากคอร์สนี้ไปนะ ท่านไปต่อแล้วท่านนำไปฝึกนะ พยายามฝึกแล้วพยายามทำบ่อยๆครับ การเลี่ยมพระเนี่ยถ้าท่านไม่ทำให้ต่อเนื่องเนี่ยมันจะเกิด สุญญากาศไม่ต่อเนื่องเนี่ย เวลาท่านมาจับแก้กลางๆแล้วเนี่ยท่านก็ทำงานได้ไม่ดีนะแต่ถ้าท่านทำต่อเนื่องฝึกต่อเนื่องเป็นขั้นเป็นตอนนะมันจะทำให้งานของท่านดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดท่านจะต้องฝึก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 นะครับ อย่างพวกเลื่อยเนี่ย ใช้เลื่อยทุกวันผมนี่ใช้เลื่อยทุกวันนะ ผมจำได้ตั้งแต่ที่ผมฝึกมาเนี่ยผมแทบจะไม่เคยห่างเลื่อยเลย แต่วันไหนที่ผมเลี่ยมพระหรืออะไรเงี้ยผมจะต้องใช้เลื่อยตลอดเลยนะถ้าไม่ได้ใช้นี่คือแบบอะไรมันขาดอะไรไปสักอย่างมันกลายได้เลยนะในการเลี่ยมพระนะ ท่านที่มาเรียนรู้เนี่ย อาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมผมทำเป็นขั้นเป็นตอนคลิปแบบนี้ให้ดูเนี่ย แล้วทำไมไม่ไปนึกถึงพวก เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอย่าเพิ่งไปนึกถึงนะครับ ให้ท่านนำ เทคนิคแบบพื้นๆที่ผมบอกนี่แหละไปใช้เพราะว่าแต่ละคนนะงบประมาณในการฝึกในการ เข้ามาเรียนรู้การเลี่ยมพระเนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนผมเลยผมตอนที่ผมไปฝึกเนี่ยผมไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมากมายเลยนะผมเริ่มจากการที่ผม มี เลื่อยแล้วก็มีตะไบแค่ไม่กี่ตัวแล้วผมก็มาหาพยายามหาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่มันหาได้รอบๆตัวเราเนี่ย มาใช้ผมยังไม่ได้ซื้อพวก อะไรที่มันแพงๆหรืออะไรที่มันดีๆอ่ะเอาแค่เฉพาะตอนเริ่มผมก็ไม่มีพวกมอเตอร์ไม่มีสว่าน รู้สึกจะเหมือนคล้ายๆสว่านเจาะปูนนะ ทีนี้ผมก็ มาฝึกเองสวัสดีท่านมาอีกท่านก็ ท่านอะไรเนี่ย สหายเหรอ ท่านสายยาท่านสายใยมั้งสายยานัทพงษ์อะ ท่านหนุ่มสายพามันนอกท่านณัฐพงศ์สวัสดีนะครับ ก็ ในกลุ่มเนี้ยที่เข้ามาเรียนแล้วก็พอจะมีฝีมือแล้วด้วย แต่ก็อยากจะเข้ามาศึกษาต่อตอนแรกผมชั่งใจว่าจะไม่รับนะเพราะผมอยากให้คนที่เขาไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ คือตอนนี้ผมก็ตั้งไว้15คนนะตอนนี้เกินมาแล้วมันมีคนที่มาขอเข้านะ ผมก็ เชิญส่งคำเชิญไปบางท่านเขาก็ตอบรับ บางท่านเขาก็ไม่ได้ตอบรับ อันนี้ผมก็ไม่เนี่ยมันเป็นโอกาสของท่านแล้วนะผมให้โอกาสแล้วแล้วท่านไม่หยิบไม่ฉวยไม่เอาโอกาสไว้ ผมก็ ไม่สามารถจะนำคอร์สเนี่ย มาให้กับท่านสมาชิกที่ไม่เป็นเลยเนี่ยได้เรียนรู้ คอร์สเนี้ยผมตั้งใจว่าครบ 10,000 Subscribe เนี่ย มันใกล้จะครบแล้วล่ะ ตอนนี้ก็สักประมาณ 9,000 แล้วมั้ง10,000 Subscribe อ่ะผมก็จะทำอย่างเงี้ยทำคอร์ส1คอร์สให้ ตอบแทนท่านสมาชิก หลายท่านที่เข้ามาดูผมแล้วก็ ให้การสนับสนุนผม ก็ ผมก็ตอบแทนให้กับท่านไป ก็เป็นคอร์สฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและ เขาเรียกอะไรไอ้ศาสตร์การเลี่ยมพระที่มันเป็นศาสตร์เมื่อก่อนเขาเรียกว่าศาสตร์ลึกลับ ไม่มีใครบอกใครอะไรเงี้ยพอผมนำมาเผยแพร่ แรกๆเลยผมก็จะโดนกระแสต่อต้าน หาว่าผมเนี่ยเอาวิชาเนี่ย มา ถ้าพูดง่ายๆอ่ะมันคำแรงนะสมัยนู้นอ่ะ เขาว่าทำลายวงการเขา